จัดสวนสวยสะอาดกันดินทรุดด้วย Geotextile สำหรับงานปรับปรุงภูมิทัศน์ในปัจจุบัน วัสดุ Geotextile ได้รับความนิยมในการเลือกนำมาใช้งานอย่างมากมายครับ เนื่องจากคุณสมบัติที่เหนียวฉีกขาดยาก ยืดหยุ่นตัวได้สูง แล้วก็ระบายน้ำได้ดีครับ ส่วนการใช้งานก็สามารถนำไปเลือกใช้งานได้อย่างหลากหลาย ขึ้นอยู่กับรูปแบบของหน้างานแล้วก็ประสบการณ์ในการทำงานครับ วันนี้เรามาดูการจัดสวนเล็กๆ รอบบ้าน ซึ่งมีทั้งการปลูกต้นไม้เพิ่ม การปูแผ่นพื้นทางเดิน แล้วก็การปูหินกาบครับ สำหรับการปูแผ่นพื้นทางเดิน ได้มีการออกแบบให้นำ Geotextile ไปปูรองในชั้นทรายปรับระดับ เพื่อเป็นการอุ้มทราย ไม่ให้ทรายจมตัวหายไปเมื่อน้ำผิวดินมา เพียงเท่านี้ครับก็จะเพิ่มอายุการใช้งานของแผ่นพื้นทางเดิน ไม่ให้ทรุดตัวและจมตัวได้ยากขึ้นอีกเยอะเลยครับ ในบริเวณที่ปูหินกาบก็นำ Geotextile ไปปูรองก่อนลงหินกาบ ซึ่งได้มีการออกแบบไว้ให้นำหินขนาดเล็กเนี่ยมาโรยบริเวณช่องว่าง เพื่อเป็นการ เพิ่มความสวยงาม เพียงเท่านี้ครับก็จะเป็นการแยกชั้นวัสดุได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ สำหรับต้นไม้สวยๆแบบนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบรสนิยมสามารถเลือกกันได้ตามใจเลยนะครับ สำหรับโครงการนี้ต้องขอบคุณบริษัทเนเจอร์พรามดีไซน์จำกัด ซึ่งบริหารงานโดยคุณเนนพงศ์ ที่เป็นผู้ออกแบบแล้วก็เลือกวัสดุที่ดีถูกต้องตามหลักการมาใช้ในงาน ตลอดจนถึงการมีทีมงานคุณภาพคอยดูแลตลอดการติดตั้งครับ